เก็บไข่เก็บไข่ ยี่ ไข่ไม่ได้ขี้หนึ่ง มีแต่ขี้แต่ก็จะเอาสอง สาม สี่ อี เงือดเนาะไก่ยังไม่ขี่ใส่ห้างไข่เฮ็ดจังไดผู้ใดมีเคล็ดลับบอกเนี่ยจ้าเฮ็ดจังได ไก่จังจะบ่มาขี่ใส่ห้างไก่ เก็บทั้งไข่เก็บทั้งขี้ <laughs> ขี้ไก่ ไก่พันไข่50ตัว เหลือ6ตัว การจบการจากเนาะ มีก็คือ ต้อง มีแล้วก็จาก คือชีวิตคนเฮานี่ล่ะมีแล้วก็จาก เดี๋ยวไปเบิ่งไก่น้อยก่อน แม่มันทิ้งแหม มันออกไปอีกบ่ โอ้ยอีหล่ามันจะเลียโตนแท้ แม่ทิ้งแหม ไก่น้อยแม่ทิ้ง โอ้ แม่บ่เอาเลย อีหล่ามาแต่เลียโตนแท้ลูก โอ้ยมือนี่เว้นกรรมข่อยได้เลี้ยงแต่ไก่เว้ย มึงดู มาเลียโตนไก่น้อยแท้ มึงดู มาเอาลูกมึงแท้แม่ มึงดูแม่ไปอาลาดบ่สนใจลูกแม่ มึงดู มาเอาลูกมึงแท้แม่ มึงดู มึงดูแม่มันไปแม่ มาเอาลูกมึงแท้แม่อีนี่แม่ อุ้ยบ่สนใจลูกเลยว่ะ เฮ็ดจังไดล่ะอีหล่า เฮาเกิดรุ่นจังซี่ล่ะตาก็บ่ทัน มื่นบ่ทันเห็นหุงคัก ขาก็บ่ทันแข็งแรงย่างก็บ่ทันอายทันเอื้อย ทันแม่เฮ็ดจังไดล่ะอีหล่า โอ้ย มื้อนี้ ได้เลี้ยงแต่ไก่น้อยเว้ยข่อยก็เลย จังไดสิบ่ได้เมียบ้านแท้วะ ฮะ บ่ได้ไปเลี้ยงอยู่บ้านแท้วะ ไปบ่ได้ให้พากแม่เด้นี่ เลี้ยงใหญ่แข็งแรงย่างได้แล้วสิเอามาให้แม่เด้อ จะมาอยู่นำแม่เด้อ จะเลี้ยงให้แข็งแรง แข็งแรงจะมาอยู่นำแม่ เบิ่งดู รูซี่มัดบักสีดา ถามพ่อค้าบ่รู้เรื่องแหม เพิ่นบอกให้เอากระดาษถุงยาง มัดก่อนกระดาษ แม่นบ่ ถุงยางมัดมะขาม โอ้ย แม่น ถุงยางมัดบักสีดา แล้วจั่งเอากระดาษห่อ อันสุดท้ายเบิ่งดู เฮ็ดผิดแผน เพิ่นว่าตัดกิ่งออกแล้วให้เอาน้ำใส่มัน มันอยู่ใกล้ห้วยอยู่บ่เป็นหยัง แต่ว่าต้นอื่นมันอยู่ไกลห้วย มีเวลาจั่งเอาน้ำมาใส่มัน มื้อนี้เวลาค่ำแล้ว ข้อยก็สิปิ๊กบ้านกับไก่น้อยข้อยแล้ว โอ้ย อีหล่าเอ้ย แม่เธอคือบ่สนใจ แม่จั่งใดบ่เอาลูกไปอาลาดได้ปะ ว้าย ต้นฝ้ายรูซี่กำลังเป็นดอก เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะ ฝ้ายใหญ่เด้อนี่เด้อ ฝ้ายใหญ่ ฝ้ายใหญ่นี่ ฝ้ายใหญ่รูซี่กำลังเป็นดอกนี่ ต้นแต่ก่อนรูซี่ปลูกหลายหลาย บานเต็มเลย ดอกฝ้ายบาน ดอกฝ้ายบานที่เมืองเลย นี่ นี่หวาย พืชกินยากแต่ว่าแซ่บที่สุด ต้นบักพริกกะแต้วเหนียว ตายแล้วต้นบักพริก โอ้ย อันนี้แม่มันเหรอ แม่มันเหรอ เอ้า เป็ดตัวน่ะ แม่เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิบ่ได้เมียบ้านอยู่ปะซะปะ ค่ำแล้วก็สิได้เมียบ้านนำกัน เดี๋ยวเลี้ยงใหญ่ขาแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวสิมาให้แม่ดอก สิเลี้ยงดีๆ อย่าตายอีหล่า อย่าตายไวเด้อ เอาก้านกล้วยกัน เป็ด กลับบ้านกันนะเป็ด บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเล่นนำใหม่เด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศบ้านรูซี่ บรรยากาศหน้ารูซี่ ชีวิตคู่นี่มันแยกกันค่ะ ต่างคนต่างมีภาระเนาะ เขาก็มีภาระของเขา ความคิดไผความคิดมันค่ะ คนเฮามันคนละคนกัน สิให้คิดตรงกันเบิดมันเป็นไปบ่ได้ค่ะ คือรูซี่นี่ล่ะ อยากอยู่ในบ้านก็บ่ออกมานา แฟนรูซี่มักเลี้ยงงัว เขาก็ออกมาเลี้ยงงัว นอนอยู่นา ปลูกโกโก้ นี่โกโก้ โกโก้ของแฟนรูซี่ค่ะ บ่แม่นของรูซี่ดอก เพราะรูซี่บ่ได้ไปเบิ่งนำเขา อันนี้จะมันอ้อยรูซี่ค่ะ อีกบ่โดนก็สิมาตัด เข้าโรงงาน มันเป็นลูก นี่ ป่าโกโก้ค่ะ ตายแน่ ฟื้นแน่ เอ้า เฮ็ดได้ล่ะอีหล่า โอ้ย อยู่ในนี่บ่ นี่นี่อะ อยู่ในตะแกรงกับบักฮุ่งนั่นล่ะ ห้ามขี้ใส่ไข่ฉันเด้อ มาเบิ่ง เวียกอยู่นา กลับไปบ้านก็สิได้บดห้ำอีก โอ้ยเนาะ มันรูซี่คนอึดเวียก คนบ่อึดเวียก เฮ็ดไปโลด ถ้ามีแนวเฮ็ด บดห้ำก็ได้เด้อ บดห้ำก็มีรายได้เด้อค่ะเด้อ ขายห้ำพู้นแหล้ว กิโลละ 5 บาท ข้าวปลายกิโลละ 20 บาท 3 โล 50 บาท พายเซ คันใส่โลก็กายโลอยู่ บ่ได้โลเป๊ะๆ ดอกจ้า รูซี่บ่กินเปรียบคนดอก แต่อยู่ร้านค้าเพิ่นโลเป๊ะๆ เด้อค่ะ เนาะ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นรับเขาเจ้ามา เพิ่นก็ได้กำไรหน่อยแม่นบ่ อันนี้มันส่งตรงจากบ้านรูซี่ <laughs> เก็บบักแข้งไปกินกับแจ่วมันก็สิแซ่บ นี่ค่ะ ธรรมชาติ ป่าอ้อยตัดแล้ว อันนี้อ้อยรูซี่บ่ทันตัด อุ๊ย ว่าสิไปเก็บผักกระเฉดแหม ผักกระเฉดกินกับแจ่ว กินกับตำบักหุ่ง บักหุ่งก็เอาแล้ว ยังผักกระเฉดค่ะ มันเด้อ มันแม่นหญ้าหวานบ่นี่ เพิ่นว่าหญ้าหวาน เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนมันหวานสมชื่อบ่ ก็บ่แม่นงัวเนาะ มันเลยบ่หวาน ถ้าแม่นงัวก็สิว่าหวานอยู่ นี่เด้ โอ้ย ผักเกษตรก็แห้งแก่แล้ว ผักธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆ เอ้า ว่าสิเล่าผักบุ้งมาให้งัว เก็บไปจักสิกินบ่กินบุ เก็บไปซื่อๆ เก็บไปโกโก้ เดี๋ยวไปล่าผักบุ้งจักหอบก่อน ไปล่าผักบุ้งจักหอบ เอามาให้งัวก่อน งัวบ่มีแนวกิน มันสิกินบ่บุเนาะ มันไม่กินมันก็ต้องกิน เพราะว่าหญ้ามันอึด ไผบ่อยากลำบากอย่าเลี้ยงงัวเด้อจ้าเด้อ รูซี่บ่อยากเลี้ยงเด้อ แฟนรูซี่อยากเลี้ยง เลี้ยงงัวนี่ โอ้ย จักได้บุญหรือได้บาปบุ เจ้าของก็เมื่อยหางัว หาหญ้าให้มันกิน ยามมันหิว เฮาบ่ได้ให้มันตรงตามเป้า จักมันสิจ่มว่าจั่งใดเฮาแล้ว จักสิได้บุญหรือได้บาปบุ <laughs> แม่นบ่ ทางที่ดีบ่ต้องเลี้ยงดีกว่า เลี้ยงเจ้าของให้มันใหญ่ อิ่มหมีพีมันโลดนะ บ่ต้องไปเลี้ยงไผ เลี้ยงเจ้าของ ครอบครัวเจ้าของ อย่าให้ขาด ก็ถือว่าเป็นพอเด้เนาะ แต่คือว่าคนเฮามักบ่คือกันเนาะ ผู้ลางคนก็มักเลี้ยงงัว ว่าเลี้ยงเพลินไปอีกแบบ สำหรับผู้บ่อึดหญ้า แต่สำหรับผู้อึดหญ้าคือจั่งงัวรูซี่นี่ โอ้ย ก็คิดว่าสิได้บาปพู้นล่ะ แทนที่สิได้บุญ ปลูกหญ้าอยู่ แต่ว่าใหญ่บ่ทันงัว ปลูกหญ้า แต่โตมาเท่าไม่ทันวัว งัวมันปากแม่มันกินเก่ง เอาหอบเดียวนี่ล่ะ แบ่งกันกินนะ งัวเอ๋ย โอ้ย รูซี่ก็เสียดาย งัวรูซี่ โตที่ซื้อมาใหม่ๆ ฮู้ฮู้ ซื้อบักมันนี่ พันบาซินกับบามัน แต่เขาขายแล้วล่ะ งัวเขาเนาะ เฮาสิเว้าหยังได้ ห้ามบ่ให้เขาขายเขาก็บ่ฟัง ฮู้ฮู้ กินฮอดอ้อย เฮากินอ้อยก็ญาดกินนำ ผู้ใดได้ก็โชคดีของเขาอยู่ดอก อ่ะ กิน แบ่งกันกิน เอา เอา คือให้ลูกมันกินนำ หึ คือบ่แบ่งกันกิน เอามานี่เลย อย่ากินแต่ตัวเดียว ให้ลุงกินด้วย นี่หน่อยก็แบ่งกันกินตัว หิวก็กินเฟียง เดี๋ยวพ่อมึงก็เอามาให้ดอก นี่เด้อค่ะ บรรยากาศนารูซี่ สิกลับบ้านแล้วเด้อ นี่ดอกไม้ คลิปนี้ก็คงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามช่องสาวรูซี่อีสาน CHANNEL ด้วยนะคะเด้อ ขอให้ทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ ดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะ ยามหนาว ระวังเป็นหวัดหยังนะคะเด้อ ไปทางใดก็ปิดปาก พกแมสตลอดนะคะ ปิดปากตลอด พกอยู่ ใส่ถุงเสื้อเขาก็บ่ได้ว่าปิดเด้อค่ะ ต้องปิดปากนำค่ะ นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิให้เบิ่งอันหนึ่งแหม ว้าย อัน รถ เดี๋ยวๆๆ ลืม รถม้วนใบอ้อยไปไสล่ะ ฮะ ป้าคืออยู่ไกลแท้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรถม้วนใบอ้อย ฮะ รถม้วนใบอ้อย เห็นบ่ บ่เห็น ได้ยินแต่เสียงรถม้วนใบอ้อยแหม โอ้ย บ่เห็น ไว้มื้อหน้าเห็นเดี๋ยวรูซี่จะถ่ายให้เบิ่งนะคะ รถม้วนใบอ้อย ใบอ้อยนี่เอาไปทำพลังงานไฟฟ้านะคะ ใบอ้อยนี่ค่ะ ม้วนเป็นกองกองกอกอเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อใดรูซี่เห็นว่างๆ รูซี่จะถ่ายให้เบิ่งนะคะเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะเด้อ ไปพร้อมกับดอกไม้สวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย